ข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ม.ปลายปี หกสิบเจ็ด ข้อ สิบห้า นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่ากำหนดให้เซต A มากำหนดเซต A นะครับกำหนดเซต B แล้วก็กำหนดเซต C มา ให้ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B G เป็นฟังก์ชันจาก A ไป C นะครับ ดังนั้นอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเขียนฟังก์ชัน f กันดูก่อนนะครับ ฟังก์ชัน f จาก A ไป B ก็ เซต A ลองเขียนเซต A ก่อนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวพี่จะเขียนเป็นแผนภาพการจับคู่นะครับ โอเคเรื่องนี้เป็นเรื่องของคู่อันดับนะครับก็ จับคู่กับอะไรครับ จับคู่กับ B ก็คือหนึ่ง สองเนาะอ่าหนึ่ง สองนะครับตรงนี้ มาเซต A เซต B นะครับ นี่คือฟังก์ชัน f นะครับเพราะว่าอะไรครับฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เนาะ อ่าโอเคนะครับ ได้มาแบบนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือฟังก์ชัน g นะครับ g จะเป็นฟังก์ชันจากอะไรครับ A ไป C เนาะงั้นเดี๋ยวพี่ขอเขียนไว้ข้างล่างนะ g เป็นฟังก์ชันจาก A ไป C อ่ะแบบนี้นะ ซึ่ง ในส่วนเซต A น้องก็เขียนลงมาเหมือนเดิมนะอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตัวนี้ A จับคู่กับ C ใช่ป่ะอ่ะ C คืออะไรเนี่ย C ก็คือสาม สี่นะ สาม สี่แบบนี้นะครับ มาได้แบบนี้นะครับ นี่คือฟังก์ชันจาก A ไป B นี่คือฟังก์ชันจาก A ไป C ทีนี้โจทย์เขาอยากได้แล้วครับ จงหาจำนวนของคู่อันดับของฟังก์ชัน f g นะครับฟังก์ชัน f g ก็หมายความว่าอะไร f เป็น x g เป็น y นะครับอ่ะ g มาทีหลังใช่ไหม f มาก่อนนะครับ ที่ทำให้ f o g เป็นฟังก์ชันทั่วถึงเขาพูดถึง f มาก่อน g หมายความว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนกันสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเลื่อนขึ้นไปนะครับ f มาก่อน g f มาก่อน g ถ้าเขาพูดถึง f ก่อน g คืออะไรเอ่ย ก็คือ g ของฟังก์ชัน fx นะครับก็คือ g ของฟังก์ชัน fx นะ ซึ่ง เราเรียกมันว่า gof นะครับดังนั้นเดี๋ยวข้อนี้เราจะใช้วิธีการพิจารณา gof ทั่วถึงแทนนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับก็ มาดูกันนะครับทีนี้พอเราอยากพิจารณาของ gof ทั่วถึงใช่ไหม หมายความว่าสิ่งที่เราควรจะเขียนขึ้นมาก่อนตรงนี้ เราควรจะเอา g ขึ้นมาก่อนดังนั้นเดี๋ยวพี่ขอสลับตัวนี้ไว้ข้างหลังนะครับ อ่ะแบบนี้นะ โอเคนะครับก็เขียนมาแบบนี้นะครับนี่ ขอแบ่งเขตแดนนิดนึงอ่ะแบบนี้แล้วกันนะปึ๊บ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่า เราจะหา จี โอ เอฟ ยังไงนะครับก็เดี๋ยวลองเขียนแผนภาพนิดนึงนะขอเขียนแผนภาพนิดนึง จี โอ เอฟ อ่ะเดี๋ยว เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะครับแล้วดูว่าตัวนี้มีตัวเชื่อมไหมครับสาม สี่ตัวของเราตัวนี้มันมีตัวเชื่อมด้านในตรงนี้ไหมถ้าน้องสังเกตดูจะเห็นว่านะครับมีนะครับคือตัวนี้เนาะ อ่ะโอเคดูไอเดียแล้วคร่าวๆก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะหาจำนวนแบบ ของ G ที่เป็นไปได้นะครับ ลองดูนะครับ ก็ ลองไอเดียเขียนนะครับจำนวนแบบ G แล้วนะที่เขียนว่าจำนวนแบบของ G นะครับ จำนวนแบบของ G จำนวนแบบของ G ที่เป็นไปได้เนี่ยก็ต้องเป็นอะไรครับ เป็น ห้าตัวนี้จับกับอะไรครับ ห้าตัวนี้จับกับตัวสาม สี่นะครับหมายความว่าหนึ่งสามารถวิ่งจับได้วิ่งหนึ่งอาจจะวิ่งจับสามก็ได้หรือหนึ่งอาจจะวิ่งจับสี่ก็ได้แสดงว่าเลขหนึ่งตัวนี้มีกี่กรณีครับ สองกรณีใช่ไหมเลขสองตัวนี้ก็วิ่งจับสามได้วิ่งจับสี่ได้สองตัวนี้ก็มีสองกรณีนะครับ ตัวนี้สามก็วิ่งจับสามได้วิ่งจับสี่ได้เนาะก็เป็นอะไรครับ สองกรณีเหมือนกันใช่ไหมแสดงว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะได้สองแบบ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 เนาะหมายความว่า ถ้าเราจับกันแบบไม่คิดอะไรเลยมันจะเป็น สองกำลังห้านะคือสองคูณกันห้าตัวนะ แต่นั้นพี่จะเขียนนะครับจำนวนแบบ G เนี่ยเราจะหาได้จากเอาทั้งหมดทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดต้องลบกับกรณีที่ทำให้มันไม่ทั่วถึงนะครับลบกรณีที่ ไม่ทั่วถึง ลบกรณีที่มันไม่ทั่วถึง เป็นยังไงครับลบกรณีที่ไม่ทั่วถึงนะ กรณีที่ไม่ทั่วถึงก็คือ กรณีที่เขา ไปจับกับ สามทุกตัวเช่นอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างนี้นะครับ เนี่ยไม่ทั่วถึงละเพราะเลขสี่ขาดไปนะเลขสี่ไม่ถูกจับคู่ใช่ไหมอ่ะหรือว่า นี่ก็ได้หนึ่งแบบแล้วนะอีกแบบก็คืออะไร หนึ่งวิ่งมาจับสี่สองวิ่งจับสี่สามวิ่งจับสี่อ่ะเนี่ยวิ่งจับสี่ทั้งหมดเลย แล้วตัวเลขสามตัวนี้เดียวดายนะ ไม่มีใครจับเขาเลยนะแสดงว่าทำให้มันไม่ทั่วถึงนะครับ อ่ะทีนี้เราก็เขียนว่ากรณีทั้งหมดที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้คืออะไรครับ สองกำลังห้าใช่ไหมอ่ะทั้งหมดสองกำลังห้า ลบกลับเลยครับ กรณีที่มันไม่ทั่วถึงก็คือมีกี่แบบนะ มีสองแบบใช่ไหมอ่ะสองแบบ ดังนั้นก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับสองกำลังห้ามีค่าเป็นสามสองนะครับอ่ะสามสองลบสองมีค่าเป็นสามสิบนะครับนี่คือจำนวนแบบของ G ที่เป็นไปได้นะ อ่ะโอเคนะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราจะไปหาจำนวนแบบของ F บ้างนะครับมาลองดูนะครับ จำนวนแบบของ F มาจำนวนแบบของ S เนี่ยทำไงดี S เนี่ยเราลองดูนะว่า สิ่งตัวที่เราโฟกัสคือเลขสามสี่ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นตัวเชื่อมนะ งั้นเดี๋ยวเราจะโฟกัสสามสี่ตัวนี้ก่อนนะตรงนี้นะครับซึ่งสามสี่ตัวนี้ถ้าเราโฟกัสเนี่ยเราจะลองดูว่ามันจะสร้างได้กี่แบบ เลขสามตัวนี้ สามารถเลือกจับได้สองตัวเลยนะครับอันนี้นะ เลขสามเลือกจับได้สองตัวเลย ก็จะเหลือเลขสี่จับได้อีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับอ่ะดังนั้น ตรงนี้คือ สิ่งแรกที่เราจะได้มาก็คือ สองคูณหนึ่งนะครับเพราะสามตัวนี้มีวิธีจับได้สองแบบถัดไปก็เลขสี่เนี่ยเหลือให้เลือกอีกหนึ่งแบบนะครับอีกหนึ่งตัวนั่นเองเนาะ ทีนี้ก็จะเหลือเลขตรงนี้นะครับหนึ่งสองห้าตัวเนี้ย ก็เหมือนเดิมนะครับเลขหนึ่งสามารถ เลือกจับได้สองตัวเห็นปะอ่ะแสดงว่าก็จะมีสองวิธีใช่ไหมเลขสองตัวนี้เลือกจับได้สองตัวก็จะมีอีกสองวิธีนะครับ ตัวนี้ก็ห้าจับได้สองตัวก็อีกสองวิธีดังนั้นมันคือสองคูณกันสามตัวนะครับก็คือสองกำลังห้าเนาะน้องก็คูณสองคูณเอ้ยไม่ใช่สองกำลังห้าสองกำลังสามสิเพราะว่าอะไร ตัวนี้สองใช่ไหมอ่ะ ตัวนี้สองนะครับ ตัวนี้สองอ่ะงั้นก็เป็นสองคูณสองคูณสองเป็นสองกำลังสามนะครับ สองคูณกันสามตัวแล้วกันอ่ะเขียนอย่างนี้เลยแล้วกันนะ ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ สิบหกนะครับได้สิบหกแบบ สิบหกแบบนี่คือในส่วนของจำนวนแบบของ F นะครับทีนี้เขาต้องการจับคู่ใช่ไหมจับคู่อันดับ F G นะครับ ดังนั้นสิ่งเราต้องทำก็คืออ่ะเขียนแล้วนะดังนั้นจำนวนคู่อันดับ F G ตอบได้แล้วนะ จำนวนคู่อันดับ F G นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สามสิบนะ คูณกับสิบหกนั่นเองนะครับ โอเคก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สี่ร้อยแปดสิบนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้ก็ตอบสี่ร้อยแปดสิบนั่นเองนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ